อำเภอเมืองจังหวัดตราดก่อนนะ
อำเภอเมืองตราด
มีผัวเมียเป็นคนกัมพูชาเนี่ยกินเหล้าเมานะทะเลาะกันเนี่ยตำรวจเข้าไประงับเหตุนะครับเขาบอกว่าเนี่ยเมียอยากจะเลิกละไม่อยากอยู่กับผัวอยากอยู่คนเดียวเนี่ยนะ กลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเมื่อคืนนี้ตำรวจสภ.เมืองตราดได้รับแจ้งบอกว่ามีเหตุทะเลาะคนเมาเหล้าอยู่ในซอยล้อเกวียนอำเภอเมืองจังหวัดตราดตรวจสอบภายในบ้านพบนางทีอายุหกสิบเป็นชาวกัมพูชามีอาการมึนเมาพูดจาวกไปวนมาตอบคำถามไม่ตรงประเด็นและก็มีปากเสียงกับผัวอย่างต่อเนื่องโดยอ้างบอกว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นของเธอ ขณะที่ผัวบอกว่าไม่ใช่หรอกเป็นบ้านเช่าเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะไกล่เกลี่ยทั้งคู่นะฮะ ทีนี้
ลูกเป็นทหาร
เห็นบอกว่าเนี่ยนะฮะฝ่ายของนางทีเนี่ยฝ่ายผู้หญิงเนี่ยบอกว่าต้องการจะเลิกกับผัวไม่อยากอยู่กับผัวแล้วอยากอยู่คนเดียวเออบอกกับตำรวจนะครับเดี๋ยวลองฟังหน่อย
เสียงดังค่ะ ผัวเมียกัน น้องไม่วนวาย
ก็จะไงจะเลิกลาหรือยังไง
อยากเลิกกับเขาเลยไม่เอาแล้วไง ไม่เอาแล้ว เลิกกับเขาตัดขาดไปเลย ไม่ต้องให้เขามาอยู่ค่ะคนนี้อีก ขออยู่คนเดียวเราอายุมากแล้วนะเราแก่แล้วไง ไม่ต้องให้เขามาวนวายกับคนนี้อีก ขอให้เขาไปอยู่ลูกเข้าแม่เข้าไป
ไปเดี๋ยวไปโรงพัก
อ่าตำรวจเข้าไประงับเหตุนะเนื่องจากผัวเมียคู่นี้เขาทะเลาะกันแล้วก็ทำให้เกิดความรำคาญแก่เพื่อนบ้านกลางดึกนะฮะ ฝ่ายผัวบอกว่าเนี่ยเมียเนี่ยกินเหล้าจนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องส่งเสียงเอะอะโวยวายในบ้านนะฮะ สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็เกลี้ยกล่อมอยู่ ยี่สิบ นาทีก่อนจะเชิญทั้งคู่ไปที่โรงพักสภ.เมืองตราดเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายในระหว่างนั้นนะ นางทีเนี่ยยังพูดจาโวยวายไม่หยุดเออเนี่ย เป็นกัมพูชาทั้งคู่เลยนะทั้งผัวทั้งเมียเนี่ยนี่นะ
ครับ
เมาแล้วก็ทะเลาะกัน เออ
ครับ